กระทรวงยุติธรรมค่ะเขามีการเดินหน้านะคะช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาหนี้สินจากสถานการณ์อุทกภัยค่ะจัดงานมหกรรมไกล่เกลี่ยเจรจาหนี้หลังศาลมีคำพิพากษาแก้ปัญหาหนี้อย่างเป็นธรรมและการลดภาระทางการเงินค่ะ และวันนี้นะคะพลตำรวจโทรุตพลนวรัตน์ลงพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะเพื่อติดตามและการผลักดันมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมโดยมีนายสังคมเกิดก่อรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมกับผู้บริหารสังกัดกระทรวงยุติธรรมหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานสถาบันการเงินและกับประชาชนเข้ารวมค่ะจากผลกระทบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้นะคะส่งผลให้ประชาชนจำนวนมากขาดสภาพคล่องทางการเงินรัฐบาลค่ะจึงเร่งแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือนเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้อย่างสะดวกรวดเร็วและก็เป็นธรรมค่ะโดยกรมบังคับคดีและกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพก็ได้เข้ารวมกันเปิดพื้นที่นะให้เจ้าหนี้และก็ลูกหนี้ค่ะทางกรณีก่อนฟ้องและการหลังศาลมีคำพิพากษาเข้ารวมเจรจาไกล่เกลี่ยค่ะปรับโครงสร้างหนี้และก็ผ่อนผันการชำระหนี้ผ่านกระบวนการยุติธรรมทางเลือกที่เน้นความสมานฉันท์ค่ะ
ซึ่งการไกล่เกลี่ยดังกล่าวค่ะช่วยให้ประชาชนเนี่ยได้รับประโยชน์ในหลายด้านนะคะอย่างเช่นการขยายเวลาผ่อนชำระหนี้ค่ะการงดการยึดทรัพย์งดการขายทอดตลาดการลดเงินตอนหรือดอกเบี้ยรวมถึงเงื่อนไขพิเศษสำหรับชำระหนี้ปิดบัญชีซึ่งก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการถูกฟ้องร้องแล้วก็บังคับคดีโดยมีสถาบันการเงินแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยรวมทั้งแม็ก13หน่วยงานแล้วก็ได้มีการเชิญลูกหนี้เข้าร่วมงานเนี่ยรวมว่า 3,450 คนก็คิดเป็นมูลค่าหนี้ว่า676ล้านบาทค่ะโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่าโครงการนี้เป็นนโยบายเชิงรุกที่ดำเนินการมาแล้วในหลายจังหวัดและจังหวัดสงขลาก็ถือเป็นอีกหนึ่งพื้นที่สำคัญเนื่องจากประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบในหลายมิติโดยยกตัวอย่างความสำเร็จของการไกล่เกลี่ยครั้งนี้นะคะก็คือลูกหนี้ของบริษัทโตโยต้าลิสซิ่งประเทศไทยจำกัดที่สามารถเจรจาลดหนี้จาก 500,000 บาทเหลือแค่ 100,000 บาทก็สร้างความพึงพอใจให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีมาตรการชะลอการบังคับคดีการงดขายทอดตลาดแล้วก็การระงับการบังคับคดีชั่วคราวเพื่อจะช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้พี่น้องประชาชนสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้ในช่วงฟื้นฟูหลังวิกฤตจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะที่ยังมีความกังวลหรือว่ายังไม่เข้าใจในขั้นตอนของการไกล่เกลี่ยก็ให้เข้าไปปรึกษาหน่วยงานภาครัฐเนื่องจากกระบวนการดังกล่าวจะมุ่งเน้นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญและก็จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวสงขลาได้อย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ